เดี๋ยวจะโยนลูกบอลให้โชคดีรับ คอยดูเขาจะรับได้ไหมอ่ะโชคดีโชคดีอ่ะคอยดูโชคดีโชคดีโชคดีอ่ะโชคดี เร็ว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  เออ โยนลูกบอลให้โชคดีรับมากลับมากลับมามานี่มานี่แม่โยนให้เร็ว มานี่เร็ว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 มา มามา มาเร็ว คุกกี้ก็ชอบหวงจัง คาง คางใส่แต่เขามานี่มาแม่โยนให้ โชคดีรับอ่ะหนึ่งสอง อ่ะเร็ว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 ไปแล้วอ่ะกลับมา กลับมาเร็ว กลับมาแม่ละแม่โยนให้เร็ว กลับมา เอามานี่แม่โยนให้เร็ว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  มามา มาเร็ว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  เล่นฟุตบอล อ่ามา เอามานี่เร็ว เอามา เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ใหม่ มันบ่ดัง มันบ่ดังแป๊กแป๊กแต่ โชคดี มันไม่ดังแป๊กแป๊ก มันหายดังแล้ว มันบ่ดังแล้วแต่ลูก หืม บ่ดังแล้วแต่ มันไม่ดังอ่าเล่นอ่าอ่าอ่ะเตะเลยเตะเลย เตะเลย เตะเลย เตะ เตะเร็ว เตะ โชคดีเตะเร็ว เล่นฟุตบอลแล้วร้อนมาเล่นน้ำ อ้าว อ้าวมุดเข้าไป มุดเข้าไป สะเข้าไปน้ำ อ้าว วิ่งแล้วก็ร้อน อ้าว โชคดีน้ำจะหมด น้ำจะหมดนะ ดี น้ำจะหมด เป็นไงร้อน ว้าย สั่นตึกตึก ร้อน ผมร้อน ผมร้อนมาก